Bitcoin กับทองคำลงทุนแบบไหนดีกว่ากัน การดีเบตระหว่างเจ้าพ่อ Bitcoin Michael Saylor กับเจ้าพ่อทองคำ Frank Giustra episode ที่ สี่ การดีเบตระหว่าง Michael Saylor ในฝั่งของ Bitcoin และ Frank Giustra ในฝั่งของทองคำยกที่ สาม ที่ว่าด้วยเรื่องของ Historical Performance หรือผลประกอบการในอดีตที่ผ่านมาในการลงทุนว่าเป็นอย่างไรบ้าง โดยพิธีกรได้เริ่มต้นพูดว่า ฉันรู้ว่าจุดแข็งที่โดดเด่นของ Bitcoin ที่ Michael Saylor ได้อภิปรายมาก่อนหน้านี้นั้น หลักๆก็คือมันมีอัตราการเติบโตเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อปี และราคามันก็พุ่งสูงขึ้นอย่างโดดเด่น แต่ไมเคิลคุณเองก็พูดออกมาจากปากของคุณเองว่าไอการเติบโตดังกล่าว มันไม่สามารถการันตีอะไรได้ว่ามันจะเติบโตไปถึงจุดไหนในอนาคต และความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากการที่ผู้คนทั่วโลก เกิดอาการ FOMO หรือ Fear of Missing Out ที่แปลได้ว่า ผู้คนกลัวพลาดโอกาสในการเก็งกำไรจากการที่ราคาของ Bitcoin พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว หรือในศัพท์วงการมักจะเรียกว่า กลัวการตกรถทำให้ราคาของ Bitcoin ในบางช่วงนั้น สูงเกินจริงไปมาก ซึ่งอาจจะทำให้ราคาของ Bitcoin ที่สูงขึ้นนั้น อาจไม่ได้มาจากคุณค่าในตัวของมันจริงๆ แต่เป็นราคาที่เกิดขึ้นจากการเก็งกำไรของผู้คนในตลาดคริปโต หากมองในมุมนี้แล้วนั้น ไมเคิลคุณจะมีคำอธิบายอย่างไร โดยในยกนี้ไมเคิลเซเลอร์จะเปิดก่อน โดยเขาจะมีเวลาอภิปราย ห้า นาที ไมเคิลเซเลอร์เริ่มต้นด้วยการพูดว่า ผมคิดว่า Bitcoin เป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงค่อนข้างน้อย โดยเขาได้เล่าย้อนกลับไปในการเติบโตใน หนึ่ง ปีให้หลังที่ผ่านมาว่า Bitcoin มีอัตราการเติบโตอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ทองคำนั้นมีอัตราการเติบโตอยู่แค่เพียง สี่จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ และถ้าหากดูการเติบโตย้อนหลังไปประมาณ ห้า ปี ถ้าหากคุณลงทุนในทองคำด้วยเงินจำนวน หนึ่ง ดอลลาร์ ผ่านไป ห้า ปี เงินลงทุนของคุณในทองคำจะงอกเป็น หนึ่งจุดสามสาม ดอลลาร์ ในขณะที่หากคุณลงทุนใน Bitcoin ด้วยเงินจำนวนที่เท่ากัน วันเวลาผ่านไป ห้า ปีเช่นเดียวกัน เงินที่ลงทุนใน Bitcoin นั้นจะงอกเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์ ซึ่งหากคุณเลือกที่จะลงทุนในทองคำแทนที่จะเป็น Bitcoin แล้วแล้วก็ นั่นหมายถึงว่าคุณจะสูญเสียความมั่งคั่งไปมากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งถ้าหากดูการเติบโตย้อนหลังไปประมาณ สิบ ปี Bitcoin จะมีอัตราการเติบโตเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ในขณะที่ทองคำนั้นมีอัตราเฉลี่ย สิบ ปีให้หลังอยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ลองมาดูผลย้อนหลังสักร้อยปีกันบ้างในฝั่งทองคำ ทองคำเมื่อหนึ่งศตวรรษที่แล้ว มีราคาอยู่ที่ราวๆ ยี่สิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ โดยในปัจจุบันทองคำก็เติบโตโดยมีราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งโอเคแหละว่าในมุมของคนที่ลงทุนในทองคำก็คงบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ดูสิ ร้อยปีที่ผ่านมา ทองคำโตตั้ง แปดสิบเก้าสิบ เท่า หรือกว่า แปดพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเชียวนะ แต่ในความเป็นจริงแล้วกลับพบว่าตลอดร้อยปีที่ผ่านมา ไม่มีใครได้รับผลตอบแทนนั้นจริงๆเลย โดยเฉพาะคนที่ครอบครองทองคำกว่าร้อยละเก้าสิบห้านั้น มักจะถูกรัฐบาลริบทองคำนั้นไป ซึ่งแม้ว่าในสหรัฐอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นทั้งหมด แต่หลายร้อยประเทศทั่วโลกเป็นอย่างนั้นจริง เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง และเราก็ควรจะนำปัจจัยนี้ไปคำนวณความเสี่ยงในการลงทุนในทองคำซะด้วยซ้ำ ดังนั้นจากการลงทุนด้วยเงินจำนวน หนึ่ง ดอลลาร์ที่ควรจะได้รับสักร้อยดอลลาร์ แต่พอเพิ่มความเสี่ยงในการถูกริบทองคำกว่าร้อยละเก้าสิบห้าไปแล้วนั้น กลายเป็นว่าเงินลงทุน หนึ่ง ดอลลาร์นั้น ก็อาจมีโอกาสได้รับผลตอบแทนเพียงแค่ ห้า ดอลลาร์เท่านั้นเอง เพราะที่เหลือทองคำถูกริบไปเกือบหมด ซึ่งหากรวมปัจจัยความเสี่ยงที่มีโอกาสถูกยึดได้ด้วยเข้าไปแล้ว ทำให้คำนวณโอกาสผลตอบแทนจากการลงทุนในทองคำกว่าร้อยปีที่ผ่านมา ควรจะเหลือแค่เพียง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และจากนี้ไปอีกร้อยปี ก็คงไม่แตกต่างกับร้อยปีที่ผ่านมาสักเท่าไหร่นัก ในขณะที่ใครหลายๆคนมักพูดว่า Bitcoin มีความผันผวนของราคาที่สูง ซึ่งเขามองว่าหากนำตัวเลขของ หนึ่ง ปีย้อนหลังที่ผ่านมา ลองมาคำนวณดูแล้วจะพบว่า สิบสอง เดือนให้หลังนี้มันมีอัตราการเติบโตอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่หากคุณลองมองไปดูเวลาที่ราคาของ Bitcoin ร่วงลงในแต่ละเดือน โดยเขาได้อ้างอิงข้อมูลจากเว็บไซต์ Binance ที่เป็นกระดานเทรดอันดับหนึ่งของโลกนั้นก็จะพบว่าในแต่ละเดือน Bitcoin ร่วงสูงสุดจะอยู่ที่ ลบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ลบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ลบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ลบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ลบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลบ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ลบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ และลบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากตัวเลขดังกล่าวก็จะพบว่าโอกาสที่ราคาของ Bitcoin จะร่วงลงต่ำสุดอยู่ที่ ลบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเมื่อนำมาเปรียบเทียบกับอัตราการเติบโตอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะพบว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากเมื่อเทียบกับตัวเลขที่เกิดขึ้นจริงในปีที่ผ่านมา ส่วนในเรื่องของ liquidity หรือสภาพคล่องของ Bitcoin นั้นมีสูงมาก หากนับเฉพาะบน Binance ในตลาดสปอตแล้วจะพบว่ามีการซื้อขายกันมากกว่า สิบ trillion ดอลลาร์ต่อวัน นั่นหมายถึงว่าเราสามารถเปลี่ยน Bitcoin เป็นเงินสดได้อย่างรวดเร็ว และวันแรกที่บริษัท MicroStrategy ได้ซื้อ Bitcoin ด้วยจำนวนเงินกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งแน่นอนว่าก่อนการประกาศเข้าซื้อ Bitcoin นั้น ตัวเขาก็จะต้องตัดสินใจว่าเงินสดในบริษัทของเขาควรจะลงทุนในสินทรัพย์ใดกันแน่ และแน่นอนว่าตัวเลือกณตอนนั้น เขาก็ต้องเลือกระหว่างจะนำเงินสดไปลงทุนใน Bitcoin หรือทองคำนั้นดีกว่ากัน และวันที่เขาอภิปรายอยู่นี้ ตัวเลขก็ชี้ชัดแล้วว่า หากเขานำเงินดังกล่าวไปลงทุนในทองคำ บริษัทของเขาก็จะสูญเสียความมั่งคั่งไปมากกว่า สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ภายในเวลาแค่เพียง แปด เดือนเท่านั้น เมื่อเทียบกับการนำเงินดังกล่าวไปลงทุนใน Bitcoin ซึ่งการตัดสินใจดังกล่าว มันเป็นการเดิมพันที่มีมูลค่ามากกว่า สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียว และแม้ว่า Gold ETF หรือทองคำกระดาษนั้น มันจะผลักดันให้ตลาดทองคำมีมูลค่าสูงกว่าตลาดทองคำที่จับต้องได้จริงๆกว่า สิบ เท่าก็ตามที แต่เขามองว่าการลงทุนในทองคำกระดาษนั้น มันเป็นแค่ของเล่นสำหรับเด็ก ส่วนในเรื่องที่ Bitcoin มีความผันผวนสูงในช่วงทศวรรษแรกนั้น เขาก็ไม่เถียงในเรื่องนี้ เพราะมันเป็นเรื่องปกติของ Asset ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่บนโลกใบนี้ แต่พอเริ่มต้นในทศวรรษถัดไป มันจะเริ่มนิ่งขึ้นด้วย network หรือเครือข่ายของผู้ใช้งานที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ หากเปรียบเป็น Human Asset หรือการลงทุนในบุคคลที่ถือเป็นสินทรัพย์ ที่มีโอกาสเติบโตสูงอย่างการลงทุนในเลบรอนเจมส์นักบาสเกตบอล เอ็น บี เอ เมื่อตอนที่เขาอายุได้เพียง สิบเก้า ปี ที่เพิ่งเริ่มต้นในสายนักกีฬาบาสเกตบอลมืออาชีพ ในช่วงแรกนั้น performance ของเขามีความผันผวนที่สูงมาก จนในปัจจุบันเขาก็สามารถพาทีมต่างๆ คว้าแชมป์ เอ็น บี เอ ได้อย่างมากมาย และเช่นเดียวกัน การลงทุนใน Asset ที่ผันผวนสูงในช่วงแรกอย่าง Bitcoin ที่ในอนาคตมีโอกาสที่จะเติบโตอย่างแข็งแกร่ง และ Bitcoin ก็จะสามารถเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาหลาย ๆ อย่าง ได้ดีกว่าทองคำ นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเขาจึงเลือกลงทุนใน Bitcoin และนี่ก็คือการอภิปรายของ Michael Saylor ในมุมของ Historical Performance หรือผลประกอบการในอดีตที่ผ่านมาของ Bitcoin โดยทาง Frank Giustra ก็มีเวลาในการโต้แย้งการอภิปรายของ Michael Saylor อยู่ หนึ่ง นาที โดยแฟรงค์เริ่มต้นว่าการเปรียบเทียบ performance เมื่อสักครู่ของ Michael Saylor ที่ยกการเปรียบเทียบจากตัวเลขเพียงแค่ หนึ่ง ปีให้หลังนั้น มันเป็นอะไรที่วัดค่ากันไม่ได้ ตัวเลขมันดูสวยหรูจนเกินไป ซึ่งแฟรงค์บอกว่าหากยกตัวเลขผลประกอบการสัก สี่ ปีย้อนหลังมาเทียบกัน ตัวเลขของ Bitcoin มันจะดูแย่ลงกว่านี้มาก เพราะในช่วงปี สองพันสิบแปด นั้น ราคาของ Bitcoin มันร่วงลงอย่างรุนแรง ดังนั้นข้อแรกเลยก็คือ คุณจะต้องมองช่วงเวลาที่มากกว่า หนึ่ง ปีเพื่อมาเปรียบเทียบกัน อย่างที่ สอง เขาไม่เห็นด้วยกับการคำนวณของ Michael Saylor ที่บอกว่า Bitcoin มีอัตราการเติบโตแบบ Compound Interest หรือแบบดอกเบี้ยทบต้นอยู่ที่ราวๆ หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี แต่เดี๋ยวเรื่องนี้เขาจะดีเบตในภายหลัง และการที่คุณโชว์ว่าคุณได้กำไรจากการลงทุนใน Bitcoin มหาศาลแค่ไหนเมื่อเทียบกับการลงทุนในทองคำภายใน หนึ่ง ปีที่ผ่านมานั้น มันไม่ได้พิสูจน์อะไรเลยว่า Bitcoin มันจะมาเป็นแหล่งสะสมความมั่งคั่ง หรือ Store of Value อย่างทองคำได้ และนี่ก็คือคำโต้แย้งจากแฟรงค์ทีนี้ก็ถึงตาของฝั่งในการอภิปรายของฝั่งทองคำกันบ้าง โดยพิธีกรได้เริ่มต้นว่า ย้อนกลับไปในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบ ราคาของทองคำได้ขึ้นไปแตะจุดสูงสุดใหม่อยู่ที่ราคา สองพันเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ และทองคำในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาก็เติบโตกว่า ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี และเนื่องจากนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา ได้มีการปริ้นเงินจำนวนมหาศาลเข้าสู่ตลาด แต่ราคาของทองคำกลับไม่สามารถทำราคาสูงสุดใหม่ได้ ซึ่งในความเห็นของพิธีกรก็บอกตรงๆว่า การรับรู้ในตลาดตอนนี้ นักเศรษฐศาสตร์ได้ลงความเห็นแล้วว่า Bitcoin ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นตัวเลือกในการลงทุนในฐานะที่เป็น Asset หรือเป็นสินทรัพย์ ซึ่งทำให้นักเศรษฐศาสตร์คาดการณ์ว่าในช่วง สิบ ปีต่อจากนี้ การเติบโตของทองคำอาจมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ต่อปีเท่านั้น ดังนั้น แฟรงค์บอกเราหน่อยว่า นี่คือจุดจบของราคาทองคำตลอดระยะเวลากว่า สามพัน ปี ที่จะจบที่ราคาสูงสุดอยู่ที่ราคาแค่นี้หรือไม่ โดยทาง Frank Giustra จะมีเวลาในการอภิปราย ห้า นาที ทางแฟรงก์ก็ได้ตอบสั้นๆกลับไปว่าไม่ใช่แน่นอน ซึ่งอย่างแรกที่ผู้คนมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับอรรถประโยชน์ของทองคำเลยก็คือ การลงทุนในทองคำนั้นไม่ใช่ว่าคุณจะมองไปที่ราคาของมันขึ้นๆลงๆ แต่สิ่งที่คุณจะต้องมองก็คือ การนำทองคำไปเปรียบเทียบกับค่าสกุลเงินใดสกุลเงินหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น ในประเทศที่มีปัญหาเรื่องของการถดถอยค่าเงิน อย่างในประเทศอาร์เจนตินาที่มีสกุลเงินเปโซ ซึ่งหากดูจากสถิติจะพบว่าทองคำมีมูลค่าเพิ่มขึ้นกว่า ยี่สิบแปด เท่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา เมื่อเทียบกับสกุลเงินเปโซอาร์เจนตินา หรืออีกสักตัวอย่างหนึ่งจากประเทศตุรกี เมื่อราคาของทองคำนำไปเปรียบเทียบกับสกุลเงินลิราของตุรกี จะมีค่าเพิ่มขึ้นมากกว่า สี่ เท่าในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมา ที่กำลังเกิดวิกฤตทางการเงิน และนี่แหละคือวิธีการที่จะวัดมูลค่าที่แท้จริงของทองคำที่จะทำงานได้ดีมากในช่วงที่เกิดค่าเงินเฟ้อสูง ซึ่งหากย้อนกลับไปในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ในแถบทวีปอเมริกาเหนือ ที่ราคาของทองคำอยู่ที่ สามสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ และพุ่งขึ้นไปที่ราคาเกือบๆ แปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ ในช่วงเวลา สิบ ปีนั้น ราคาของทองคำได้เติบโตสูงขึ้นกว่า ยี่สิบห้า เท่าเลยทีเดียว ซึ่งคุณจะเห็นได้ว่ามันเป็นช่วงที่เกิดค่าเงินเฟ้อสูงมากในช่วงนั้น นี่จึงเป็นเครื่องพิสูจน์ชี้ชัดแล้วว่า ทองคำมันทำงานได้ดีมาก เมื่อเงินอยู่ในสภาวะที่มีค่าเงินเฟ้อสูง และแม้ว่าในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ราคาของทองคำจะปรับตัวลง แต่คุณจะเห็นได้ว่าเหล่าบรรดาธนาคารกลาง และธุรกิจในอุตสาหกรรมเครื่องประดับนั้น ต่างเข้ามาช้อนซื้อทองคำไปเป็นจำนวนมาก มากเป็นประวัติการณ์ โดยเฉพาะประเทศอินเดีย ที่เป็นประเทศที่ทำอุตสาหกรรมเครื่องประดับที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลก และธนาคารกลางทั่วโลกต่างก็ประกาศเข้าซื้อทองคำเป็นจำนวนมหาศาล เพื่อเก็บเข้าคงคลัง นั่นเป็นข้อพิสูจน์ได้ว่า ในตลาดเงินยังมีเม็ดเงินไหลเข้าสู่ตลาดทองคำอยู่มาก ตรงกันข้ามกับ Bitcoin ที่มีประวัติศาสตร์แค่เพียง สิบ ปีนิดๆเท่านั้น แถมมันยังไม่ได้ถูกพิสูจน์ตัวเองในช่วงที่เกิดค่าเงินเฟ้ออย่างรุนแรงมาก่อนอีกด้วย ดังนั้นในฐานะนักลงทุน เขาจึงไม่ยอมรับว่าผลงานในอดีตของ Bitcoin ที่ดีนั้น ในอนาคตมันจะดีแบบนี้ต่อไปอีกหรือไม่ เพราะการลงทุน ผลประกอบการในอดีตก็ไม่ได้เป็นเครื่องชี้วัดและการันตีว่ามันจะดีในอนาคตด้วย ส่วนถ้าถามว่าการมาของ Bitcoin มีผลต่อราคาของทองคำหรือไม่ แฟรงค์เขาก็ตอบตรงๆว่าเขายอมรับว่ามันมีผลจริง ซึ่งเขาได้ข้อมูลนี้มาจากเพื่อนของเขาคนหนึ่งที่เป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่เก่งกาจ โดยเขามีรายงานออกมาว่าการลดลงของราคาทองคำนั้นมีผลกระทบมาจากอะไรบ้าง อย่างแรก ผลกระทบกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาจาก higher bond yields หรือการปรับตัวสูงขึ้นของอัตราผลตอบแทนจากพันธบัตรรัฐบาล อย่างที่ สอง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์มาจากการปรับตัวของค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์และส่วนที่ สาม โอเคแหละ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์มาจาก Bitcoin แปลง่ายๆก็คือ การปรับตัวลดลงของราคาทองคำก็สืบเนื่องมาจากเม็ดเงินของนักลงทุน ไหลเข้าสู่ตลาดอื่นนั่นเอง โอเคแหละว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมานี้ Bitcoin เติบโตได้เป็นอย่างดี แต่ถ้าดูภาพรวม สิบ ปีที่ผ่านมาก็จะพบว่า ราคาและความผันผวนของ Bitcoin นั้นมีสูงมาก ใครที่ลงทุนในตัวมัน แทบจะหัวใจวาย ท้องไส้ปั่นป่วน ราวกับกำลังอยู่บนรถไฟเหาะโรลเลอร์โคสเตอร์ นั่นมันไม่น่าใช่สิ่งที่จะเอาไว้กักเก็บมูลค่า หรือเอาไว้ Store of Value ได้เลย ในขณะที่การที่คุณถือทองคำเอาไว้นั้น นอกจากมันจะไม่เสื่อมค่าแล้ว มันยังไม่ต้องการการดูแลอะไรมากมาย ไม่หวาดเสียว ไม่ใจหายตุ๊บๆต่อมๆทำให้คุณนอนหลับไร้กังวลน้อยกว่าการถือ Bitcoin อย่างแน่นอน ยกเว้นเสียแต่ว่าทาง Michael Saylor จะมีเหตุผลที่ดีกว่านี้ เพื่อที่จะโน้มน้าวให้เขาเปลี่ยนใจนำเงินไปลงทุนใน Bitcoin และนี่ก็คือการอภิปรายของ Frank Giustra ในฝั่งของทองคำที่ว่าด้วยเรื่องของ historical performance หรือผลประกอบการในอดีตที่ผ่านมา โดยทาง Michael Saylor นั้นจะมีเวลาในการโต้แย้งอภิปรายนี้อยู่ หนึ่ง นาที โดย Michael Saylor เริ่มต้นด้วยการบอกว่า อย่างแรกเลย คุณไม่สามารถใช้ทองคำได้อย่างมีประสิทธิภาพในระดับปัจเจกบุคคล เพราะทองคำนั้นอาจถูกยึดเมื่อไหร่ก็ได้ และข้อด้อยของทองคำในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานั้น ที่คุณจะต้องคอยวัดประสิทธิภาพเทียบกับค่า ซี พี ไอ Inflation หรือค่าเงินเฟ้อของดัชนีราคาผู้บริโภค ซึ่งจะต้องรอให้ค่า ซี พี ไอ Inflation สูงขึ้นเสียก่อน ถึงจะวัดค่าได้ แต่ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานี้นั้น ค่า ซี พี ไอ Inflation มันไม่ได้พุ่งสูงขึ้นขนาดนั้น แต่มันไม่ได้หมายความว่ามันไม่มี Inflation เกิดขึ้น เพราะตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา Inflation มันเกิดขึ้นกับตลาดของ Asset หรือในตลาดของสินทรัพย์ สืบเนื่องมาจากการเติบโตและการก้าวหน้าของเทคโนโลยี ที่มีเม็ดเงินส่วนใหญ่ ไหลเข้าไปสู่ตลาดหุ้น พันธบัตรรัฐบาล หรือตลาดสินทรัพย์อื่นๆ แต่ที่แน่ๆ มันไม่ได้ไหลไปในตลาดทองคำ ดังนั้นทองคำจึงไม่ใช่เป็นตัวเลือกที่จะป้องกันความเสี่ยง ที่เกิดจาก inflation อีกต่อไป ซึ่งแน่แหละว่า ทองคำมันอาจเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินที่แย่ แต่มันใช้งานได้ยากมากในระดับท้องถิ่น ในขณะที่ Bitcoin นั้น ใครๆก็สามารถใช้ได้ ขอแค่มีเพียงสมาร์ทโฟน Android ราคาพันกว่าบาทสักเครื่องหนึ่ง ก็สามารถซื้อ Bitcoin ได้ และสามารถใช้ซื้อ Bitcoin เริ่มต้นด้วยเงินแค่เพียง สิบ ดอลลาร์ ยกตัวอย่างเช่นบน Exchange อย่าง Binance หรืออย่างในไทยบน Bitkub ก็สามารถเริ่มต้นซื้อ Bitcoin ด้วยเงินเพียง สิบ บาท และนอกจากนั้น ธนาคารกลางต่างๆทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐ จีน ยุโรป ต่างก็เห็นพ้องต้องกันว่า Bitcoin ไม่ใช่ currency หรือสกุลเงิน แต่มันเป็น Digital Asset หรือสินทรัพย์ดิจิตอลที่มันไม่ได้มีหน้าที่เป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนซื้อขาย แต่มันเป็นการลงทุนเพื่อซื้อและถือในระยะยาว และนี่ก็คือการโต้แย้งจาก Michael Saylor ในยกที่ สาม ที่ว่าด้วยเรื่องของ historical performance หรือผลประกอบการในอดีตที่ผ่านมาในการลงทุนระหว่าง Bitcoin กับทองคำแล้วพบกันใน episode ต่อไปนะครับ และถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ